โครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดาได้เกิดขึ้นแล้วณที่สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วณที่นี้ผู้ที่เรียกว่าเจ้าชายสิทธัตถราชกุมารเสด็จประสูติขึ้นและตามตำนานก็คือพระองค์ได้ก้าวเข้ามาสู่ในโลกเข้ามาสู่ในจิตใจของมนุษยชาติเพื่อให้มนุษยชาติรู้สึกถึงศักยภาพสมรรถภาพของคนโดยไม่ต้องไปอาศัยอำนาจของเทพยดาองค์ใดองค์หนึ่งนั่นคือการประกาศอิสรภาพของมนุษยชาติครั้งแรกเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วมาวันนี้ณสถานที่ที่เรียกว่าสิทธัตถะ Hospital หรือว่าโรงพยาบาลเจ้าชายสิทธัตถะปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วมาเกิดขึ้นในอีกนัยยะหนึ่งก็คือ เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธไทยในฐานะที่เป็นคณะทีมแพทย์ไทยร่วมใจกันเดินทางมาเป็นทีมใหญ่เพื่อที่จะหยิบยื่นซึ่งสัญลักษณ์ก็คืออิสรภาพจากความเจ็บป่วยที่เขาไม่สามารถที่จะเดินเหินไปไหนได้เท่ากับว่าแม้ว่าเขาเกิดมาเป็นคนแต่ว่าคุณภาพชีวิตของเขาถูกขังอยู่ในร่างกายที่ไม่สามารถจะเคลื่อนไหวไปไหนได้ตามใจที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นวันนี้ประวัติศาสตร์ได้เปลี่ยน วันนี้ ทีมไทยคณะแพทย์ไทยคณะพยาบาลไทยด้วยความหวังดีด้วยติดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเราไม่ได้ฟังแค่คำสอนเรากำลังมาปฏิบัติให้เห็นถึงความเมตตากรุณาความเมตตากรุณานั้นไม่ใช่เป็นคำที่พูดหวานๆอีกต่อไป เรากำลังให้ชาวเนปาลซึ่งเป็นลูกหลานของพระพุทธเจ้าที่อาศัยอยู่ในละแวกของลุมพินีนี้ได้ประจักษ์ถึงความเมตตากรุณาของพระพุทธเจ้าที่มอบให้เมื่อ สองพันหกร้อย ปีบรรพบุรุษของเขา ตอนนี้วันนี้เขาได้ประจักษ์ วันนี้เขาจะได้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงมีปาฏิหาริย์จริง